สวัสดีจ้า พาพี่น้องมารับชม ส่งเสริมอาชีพ เย็บจักรเย็บผ้าเนาะ เราเอาผ้าเศษมาเย็บพี่น้อง เมื่อก่อนยังก็เคยทำนะอยู่กรุงเทพ
นี่แหละมาตัด
เย็บใส่กระเป๋า
นั่นนั่นนั่นสิอันอันอันเมื่อตัดบ้านได้แล้วนั่นมัน
ปกเสื้อ แจ็คเก็ต อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮ็ดไปโลดเฮ็ดไปโลดบ่ต้องออกไป มันสิเสียเวลาเธอสิบ่ทันงานเธอ มันจะสายเธอ
ตัดมันจะเป็นกระโหลกแคลมาจังซี่
อ๋อ
อืม
อ๋อ เศษผ้าแล้วเอามาทาบ
อืมเดี๋ยวเพิ่นก็เจ้าก็เสียดายนี่ความหมาย
ก็แม่นล่ะเนาะ
มันเป็นเงินเป็นทองเบิด
ก็แม่นล่ะเนาะโอ๊ย
เออเห็นบ่
อุ๊ย
กะลอแคลจังซี่
เศษผ้าสวยจังเลยอะ
อืมอืมมันก็เสียดายหือเฮาก็ตัดเบิดโอ้เธอจะแบบใดเออได้จ้ะเนาะเออ ถ้าสิมักบ่มันมันก็พอ
เอามักมักมักงามงาม
มันก็พอ
งาม
มันก็พออยู่เด้อล่ะ
สวยงาม นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้วจึงบ่ได้ไปอันนี้ สวยสวยผ้าแบบนี้สวยมากเลย ใช่มันจะเข้ากันเลยอะ
ฉันก็ ฉันก็ว่าสิไปหาสีพื้น
สีสีนี่แหละมันโอเคแล้วนั่นน่ะมันเข้ากัน
บ่เออโอเคเดี๋ยวสิจัด
อืม โอเคโอเค จัดให้แหน่
เกิดบ่ได้
อันนี้หอมเอาเสื้อมาตัดนำหมู่เพิ่นเพิ่นมีจักร แต่กิ่งแต่กี้แต่ว่าสิซื้อจักรอยู่เทื่อหนึ่งแต่ว่าเงินบ่พอซื้อจักรเนาะตอนนั้น อ่า
สิสิล็อกไว้ให้มัน
เออโอเคโอเค นี่เอาเสื้อมาฝากเพิ่นเฮ็ดใส่ให้เนาะ พี่น้องเพิ่นซื้อมาฝากก็เออเพิ่นสิว่าบ่ใส่ให้เพิ่นจักเทื่อเนาะเพิ่นก็อุตส่าห์ซื้อมาฝาก ก็เลยเอามาให้เพิ่นตัดใส่แอวให้เนาะพี่น้อง อะมาต่อแอวให้มันรัด มันรัด ก็จะต่อไปอีกจักคืบหนึ่งเพราะมันบ่รัดก้นรัดหยังเราเนาะมันก็จะดูดีจักหน่อย
ว่าสิไปหาผ้าพื้นนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละโอเคแล้วโอเคแล้ว
อืม
สีมันเข้ากัน ผ้าไหมแบบนี้แหละลายมันสวยเนาะ
โอ้ยบอกซะเนาะถ้าถ้าได้สีนี้จัง
อืม
จังเบิ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนั้นก็ได้โอเคอยู่ไม่เป็นไร
มันนั่นเล่งหลายก็ลายตา
อืม ตาลายคือจั่งเราเบิ่งโทรศัพท์หลายเราก็ตาลายคือกัน
อืม อืม
เฮ็ดหยังมันก็ใช้สายตาเบิดล่ะซุมื้อนี้
อืม
เราสิไปค้นหาแว่น แว่นตาอั่นใสใสของเราอยู่ไสบุนี่
ฉันฉันสิได้ใส่กันลม
แว่น แม่น ขยันเอ่อ
กันลมไว้บ่
ขยายสายตาอยู่เรือนมีอยู่บ่ทันได้ใช้เบิ่ง
บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าใส่มันเท่เดะ
อืม
ซุมื้อมันไปตามอายุไข
อืมบางเทื่อก็กันแมงกันหยังไป
อืมซุแนวนี่ลม
กันแดด
ลมมันขี้ฝุ่นมาปั๊บโลดเดะแม่น
แม่นมื้อนั้นเราใส่แว่นตาจ๊อบเจือเขาเจ้าเผาขี้ฝุ่นปลิวดิ่ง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 มา
อืมเฮี้ยนคือหยัง
เออ มื้อมื้อหนึ่งแฮ่งขี่ค่อยค่อยหนึ่งไปรับข้าวหอมอยู่ศรีอรุณแมงตำตาติ้วสามมื้อครับ
อืม อืม
ตามึนบ่ขึ้นน้ำตาไหลครับสามมื้อเต็มเต็มครับ
นั่นแหละ
มื้อที่สี่ที่ห้าจั่งค่อยเบยออก ว่าแม่นตาสิบอด นี่ล่ะถึงได้ใส่แว่นเวลาขี่รถขี่ลาเนาะ ประมาณนั้น แต่กี้บ่ใส่ดอก บัดนี้หลังหลังมามันตำ แมงแล่นตำตาแหน่ ขี้ฝุ่นที่เขาเผาขยะเผาหยังน่ะมันปลิวมาปะทะเข้าตาเข้าดังเรา นี่แหละก็เป็นอาชีพที่เพิ่นอ่า นั่น จืดจืดจืด
มันก็สิออกมาไล่ข้าวหลามตัด
อ่าสวยงาม
แล้วก็ไปรีด
เขาเจ้าก็จะไปรีดเอา
รีดแล้วก็สิลงน้ำ
อืม เขาก็สิไปไขข้อแขนข้อหยังเนาะ นั่นแหละมันเป็นอาชีพค่อยๆทำไปเนาะเราก็เลี้ยงหลานเนาะมันก็มีงานใดที่พอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไปล่ะพี่น้องแต่ว่าเจ้าของนี่เจ็บขา คือเฮ็ดบ่ได้ดอกเจ็บขา อืม ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเขาก็อยากให้ขายของชำอยู่แต่หั้นคิดว่าถ้าขายของก็คือบ่ได้เฮ็ดหยังต้องอยู่หลายหลายคนมันต้องมีผู้หนึ่งเฝ้าผู้หนึ่งหยังเนาะ การขายของบ่แม่นว่าสินั่งอยู่ผู้เดียวแล้วเฮ็ดได้เนาะถ้าไปนั่งขายอันนั้นอันนี้เป็นกิจจะก็คือประมาณนั้นเนาะแต่ว่ามันเสี่ยงขายของบ้านเรามันบ่คือขายอยู่ในซูเปอร์เขาอยู่ในตลาดตะลีมันบ่มีการเซ็นบ่มีการค้างเนาะสลึงห้าสิบมันก็ได้เบิดเดะที่เขาได้เขาร่ำเขารวยสลึงห้าสิบเขาก็บ่มีผู้ค้างเขา บ้านเราเอาจักเอาเด้อก็จักสิได้บ่ได้มื้อนั้นมื้อนี้ไปก็กินไปก็เบิดไปลางเทื่อก็บ่ได้คืนก็เลยเอ้าไปจั่งใดก็ไปว่าก็หาถ่ายรูปแหล้วครับ <laughs> เพราะว่าหยังติไปเห็นวิวใสสวยงามก็ไปถ่ายเอา ไปวัดไปเฮ็ดหยังก็ได้บุญได้หยังไปนำเนาะหม้องใดไปอ่ายามใดลางเทื่อก็ไปวุดไปวัดไปหยังแหน่ไปถวายพระแหน่ถวายโลงแหน่ออกเงินช่วยกันแหน่ทำบุญไปนำแหน่แล้วก็นี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ทำบุญนำหมู่เพิ่นไปมื้ออื่นนี่ก็สิว่าสิพากันไปวัดนั่นล่ะผ้าผ้าป่ากองทุนการศึกษาอ่า
เฮาอั่น
พระเณร
ถามอย่างหนึ่งเฮาถามอย่างหนึ่งอั่นเหตุการณ์หนึ่งแล้วมันไปตอบอีกเหตุการณ์
อืมเพิ่นไปเว้าอีกเหตุการณ์หนึ่งก็บ่เป็นหยังดอกมันเป็นความเข้าใจบ่ตรงกันเนาะบ่เป็นหยังก็เป็นหยังเราก็ไปหาเล่นตามวัดตามหยังนั่นล่ะตามประสีประสาเรานั่นล่ะหลานบ่ได้อยู่ <laughs> เนาะแล้วธุระการงานบ่ายบ่ายเราก็กลับมาไปจั่งซั้นล่ะหม้องใดเป็นตาถ่ายเราก็ไปถ่ายเอานำวัดนำวาหม้องหั้นหม้องนี้แหน่
เออวัดเหนือเธอยังไม่ไปเนาะ
ยังยังไม่ได้ไปวัดเหนือยังไม่ได้ไปแต่วันที่สิบห้าสิบสี่สิบสี่นี่มีหมอลำ
เดี๋ยวสิ
ว่าอยู่วัดบูรพา
เดี๋ยวสิเช็คเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเด้อ
อืมก็ไอ้อ้อนเป็นคนเว้าว่ามีหมอลำยามกลางวันวันที่สิบสี่เพราะเขาเขาจะมีหมอลำเขาพูดเมื่อวานนี้เขาเล่าสู่ฟัง
บ่แม่น
เขาเขาจะเอาตำรวจไปจ้างตำรวจไปแล้วเขาถึงรู้เขาจะเอาตำรวจไปอารักขาไปหยังแหมเธอ
อืม เพิ่นก็ไปแก้บนเด้อคิดว่า
ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่าบุญบั้งไฟ
บ่เคยได้ยินแบบว่าบุญแก้บนครับ
เอ้าก็บ่เห็นบ่วัดหยังที่เราอั่นวัดหยังซั้นที่เราอั่นโทรหาเธอว่ามีบุญบั้งไฟแล้วเขาเจ้าไปรำนั่นวัดหยังที่เราอยู่ศาลาลอยมื้อนั้นน่ะวัดหยังฮึอืมที่มีบึงนั่นน่ะที่อยู่ทางบึงโดนเพี้ยวัดหยังนั่นล่ะ
บึงโดนก็มีแต่ใกล้วัดเหนือหั่นตั่ว
ก็สิบ่วัดนี้บ่ที่เว้าถึงนี่
นั่นก็วัดมิ่งเมือง สาโสดบ่
บ่รู้จักคือกัน วัดหัวโล้อยู่ไส
เออวัดหัวโล้นล่ะวัดเหนือ
เออก็สิแม่นนี่ล่ะ ที่ผ่านๆมานั่นที่ที่ที่เพิ่นจุดบั้งไฟ
แต่แต่สมัยก่อนเอิ้นหัวโล้แต่ซุมื้อนี้เอิ้นวัดเหนือ
เออวัดหัวโล้นั่นล่ะถ้าถ้าถ้าเราจำบ่ผิดวัดเหนือวัดหัวโล้นี่ล่ะ แต่กี้สมัยแต่กี้เพิ่นก็เอิ้นวัดหัวโล้เนาะเพิ่นก็มาเปลี่ยนเอิ้นวัดเหนือ
อืม
อืมนางก็เฮ็ดมาแต่ใดเนาะนางก็คล่อง เคยหยิบเนาะนั่นก็ปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วเวลาที่จากเป็นนั่นเป็นนี่เธอไปเรียกใครมาดูให้ล่ะ
อันสร้างอันสร้างอยู่ร้านชีกรู้จักเพิ่น
อ๋อเพิ่นมีช่างประจำตัวเพิ่นก็เลยสามารถเฮ็ดได้ นั่นล่ะเพิ่นก็สิค่อยหนีบของเพิ่นไปก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเนาะขอคลิปเพิ่นเนาะพี่น้องไอ้จักหนึ่งนาทีสุดท้ายก็พอแล้วล่ะเอาแปดนาทีพอเนาะนะคะก็สิได้กลับไปอาบน้ำอาบท่าเฮ็ดเวียกอยู่เรือนเบิ่งอ่าเสื้อผ้าหน้าแพรหลานเต็มเรือนอยู่บ่ทันได้พับ มีแต่ซัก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 ไว้เก็บเก็บเก็บรวมรวมรวมไว้เต็มอยู่ อืมก็สิไปนั่งพับใส่ตะกงตะกร้าก็สิไปเอารับชมหมู่แหน่หยังแหน่นั่นล่ะเนาะเฮ็ดงานในเครื่องเรานำเพราะว่าค่าไฟก็ว่าสิไปจ่ายก็บ่ไปดอกพู้นล่ะบ่ายสาม <laughs> กิจการงานแล้วทีเดียวก็จั่งบ่เสียค่าน้ำมันรถ
สีงามงามว่าสีงามเออสี
สวยเนาะ ฮะก็แบบนี้เลยนะสวยนะเนี่ยสวย
อือฮึ
สวยมากเลยอะสีมันสวย อืม
สีงามงาม
เนี่ยเวลารีดแล้วมันก็จะเป็นตาเบิ่ง
นี่ไปสั่งให้เขาว่าเขาเจ้าก็สิไปพับจั่งซี้แหม
อืม
พับจั่งซี้ก็สิไปใส่อั่นผ้ากาวอีกเทื่อหนึ่งเด้ใส่ผ้ากาวอีกเทื่อหนึ่งก็สิพับครึ่งจั่งซี้แหมก็สิเป็นแขน
อืม อืมๆๆมันก็สวยจริงๆนั่นแหละเวลาเขาเย็บเข้าไป
เออ ช่วงต่อแขนต่อเอวสิแม่
อืมโอ้นี่คือความขยัน
อันคันสิถิ้มคันสิถิ้มเขาเจ้าก็เสียดายค่ะ
ของเอ่อ แม่นเศษผ้าก็หลายเนาะ
ชุดหนึ่งก็พันสองพันพู้นเดะเขาเจ้าหยิบบ่แม่น
นั่นแหล้วชุดไหมเนาะพี่น้องนั่นแหละเพิ่นก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นงานประดิษฐ์เป็นเศษผ้าก็มาทาบเฮ็ดสามเหลี่ยมแล้วก็หยิบใส่ข้อแขนข้อหยังเนาะให้เป็นผลงานออกมาให้เราได้ซื้อได้ใส่นั่นล่ะเราก็มาเบิ่งเบื้องหลังเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ขอบคุณพี่น้องที่รับชมเด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้ข้าวหอมนฤมล
ชุดธรรมดา
Channel สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมายจ้า